ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางฮานอยของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ วันนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 5 กันยายน 2566 ค่ะ ฮานอยวันนี้เจ๊นุกให้เด่นที่ 4 ฟันที่ 4 นะคะ สำหรับชุดตัวเจาะค่ะ 40 41 42 48 49 47 ชุด 3 ตัวค่ะ 746 แนวทางโดยเจ๊นุ๊กนะคะ พิเศษปกติแล้วก็ VIP ใช้ใบแนวทางฉบับเดียวกันค่ะ วันนี้สูตรเจให้เด่นที่ 4 ฟันที่ 4 นะคะ ฮานอยช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยปังเท่าไหร่เลยค่ะ บางวันก็หลุดนะคะ เมื่อวานก็หลุดไปค่ะ ยังไงก็ลุ้นกันเบาๆก่อนนะคะ พิเศษปกติแล้วก็ VIP วันนี้เจ๊ชอบ 4 ฟัน 4 ค่ะ ชุดตัวเจาะ 40 41 42 48 49 แล้วก็ 47 ค่ะ ชุด 3 ตัว 746 ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ ทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ